สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเซลตุ้ยเช่นเคยนะครับผม วันนี้นะครับเซลตุ้ยจะพามาดูนะครับรถนะครับจะเป็นนะครับรถ เป็นตัวเตี้ยนะครับเนาะเป็น เกียร์ธรรมดานะครับ แต่จะเป็นรุ่นของ X Series นะครับ ซึ่งรุ่นนี้ ราคานะครับอยู่ที่ 824,000 บาทนะครับ เป็นสีขาวนะครับ X Series ตัวเตี้ยนะครับ ก็คือ X Series Speed นั่นเองสีขาวนะครับ แต่คันนี้คือใส่แม็กแต่งนะครับ ก็คือแม็กเป็น 5 รูด้วยนะครับ สวยๆหล่อๆเลยนะครับ ก็ราคาส่ง ผ่อนงวดนะครับ ก็อยู่ประมาณดาว 49,000 ส่งประมาณหมื่นนิดๆนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูกันดีกว่านะครับ ว่ามันจะมีความสวยนะครับ ขนาดไหนนะครับสำหรับรุ่น X Series ยอดฮิตที่ ทุกคนนะครับ รอคอยบางคนก็จองก็นานมากนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมพามาดูกันดีกว่านะครับสำหรับว่าอันนี้เป็นรถใครที่ก็ยินดีด้วยนะครับผมเดี๋ยวฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากกดติดตามผมด้วยนะครับ ตอนนี้คนติดตามไม่เยอะเลยนะครับ ฝากกดติดตามหน่อยนะครับผมฝากแชร์ฝากกดติดตามหน่อยนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ โอเคครับผมนะครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่นะครับ ตรงหน้ารถของเจ้า X Series Speed นะครับ สีขาว โคตรหล่อเลย ผมว่าแบบโคตรหล่อนะครับ คือสวยงามนะครับ คือเนี่ยครับดูความแตกต่างระหว่างคันนู้นนะครับผมเนี่ยครับความสูงนะครับ การโหลดจัดทรงนะครับ อันนู้นจะเป็นรถคันเดิมๆด้านหลังอาจจะเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ เราจะเป็นรถคันเดิมๆความสูงเนี่ยผมให้ดู เนี่ยครับความหล่อมุมด้านหน้าเวลาจอดได้แบบ ผมว่าวิวถ้าถ่ายรูปทรงเนี้ยแจ่มเลยนะครับ อันนี้สำหรับตัวเตี้ยนะครับ แต่ถ้าตัวยกสูง4ประตูก็จะเป็นตัวนี้ นะครับผมเดี๋ยวผมก็ จะให้ดูนะครับว่ามันแตกต่างกันยังไงแต่แตกต่างกันเยอะแหละนะครับเนาะเดี๋ยวผมมาดูคันนี้ดีกว่านะครับ เจ้า X Series Speed สีขาวนะครับผมใส่แม็กแต่งนะครับ คือราคาคันนี้นะครับ ก็ดาวอยู่ประมาณ 49,000นะครับ ส่งอยู่ประมาณ11,000 นิดๆนะครับสำหรับลูกค้าคนไหนสนใจ แล้วก็โทรมาสอบถามทักไลน์ ID Line มาได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะพามาดูกันดีกว่านะครับ ว่าไอ้ตัวรถคันนี้ราคานะครับเนาะถ้าเงินสดนะ824,000 บาทนะครับ แต่ตอนนี้คือลูกค้าให้ไป modify แล้วก็เปลี่ยนแม็กจัดทรงให้นะครับ ผมบอกก่อนเลยนะครับคันนี้ สเต็ป โหลดนะจะเป็นส่วนของ หน้า 2 หลัง 4 นะครับ แล้วก็ดัดแหนบเล็กน้อยนะครับ ไม่ได้ใส่กล่องโหลดนะครับ ตัวนี้คือดัดแหนบนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มจากด้านหน้าดีกว่า นะครับผมนะครับถ้าเป็นรุ่นเจ้า X Series นะครับ สังเกตดูนะครับ ส่วนของหน้านะครับ ก็จะเป็นหน้าแดงออกแบบดำนะครับดำเป็น no black นะครับ ก็คือสีจะเป็นตัด two-tone นะครับผมในรุ่นของ X Series นะครับ หน้าตาจะไม่เหมือนของรุ่นอื่นเลยนะครับผมเพราะว่า ถ้าเป็นรุ่นอื่นพวกตัว S ตัว LD ธรรมดาใช่ไหมครับน่าจะเป็นสีดำนะครับแต่ X Series จะเป็นรุ่นเฉพาะนะครับสีเฉพาะนะครับความแตกต่างเห็นได้ชัดนะครับโดดเด่นเห็นแต่ไกลนะครับเป็นสไตล์ของ X Series อยู่แล้วนะครับก็คือ X Series เนี่ยนะครับดูหน้าเลยคำว่า Isuzu จะเป็นสีแดงนะครับชัดเลยนะครับ2เขี้ยวจะเป็นสีแดงนะครับซึ่งจะแตกต่างกับรุ่นอื่นนะครับแล้วก็ ส่วนของหน้าก็จะเป็นสีดำเป็น No Black ตัดด้วย ลาย Kevlar นะครับลาย Kevlar นะครับแบบนี้นะครับแต่ลาย Kevlar ก็จะเหมือนกันทุกรุ่นนะครับแล้วลงมาดูส่วนของสเกิร์ตนะครับสเกิร์ตก็จะหุ้มเป็นลาย Kevlar สวยๆหุ้มยาวเลยเห็นไหมครับลาย Kevlar จากโรงงานนะครับ แล้วก็ตัดลิ้นเป็นสีแดงในรุ่นของสเกิร์ตหน้าจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับส่วนของตาไฟนะครับจะเป็นตาไฟ bi LED นะครับ2 Isuzu ซึ่งให้ความสว่างแล้วก็ส่องไกลนะครับแล้วก็ชัดเจนด้วยนะครับส่วนของตาไฟเนี้ยนวัตกรรมเนี่ยมันล้ำหน้าไปเยอะแล้วนะครับความสวยงามด้วยแล้วก็เป็นไฟ daylight นะครับหรือว่าไฟหรี่ในเวลากลางวันนะครับส่องสว่างในเวลากลางคืนเนาะอยู่ในดวงเดียวกันนะครับตรงนี้นะครับด้านหน้ากรอบไฟนี้รถมาดูด้านล่างนะครับด้านล่างก็จะมีส่วนของเนี่ยครับที่กระพริบกระพริบอยู่เนี่ยครับเราจะเป็นส่วนของไฟเลี้ยวนะครับผมไฟเลี้ยว ก็สวยนะครับ วางในรูปลักษณ์ที่เป็นแนวนอนนะครับวาง เป็นแนวยาวแนวนอนนะครับแต่ถ้าเป็นตัวยกสูงมันจะวางกันเป็นแนวตั้งกับไฟตัดหมอกนะครับข้างกันด้านซ้ายก็จะเป็นส่วนของไฟตัดหมอกนะครับตัวนี้ก็ส่องสว่างนะครับให้ความชัดเจนนะครับดีเลยแหละสวย นะครับ แล้วก็มีความปลอดภัยเวลาที่เราขับระยะทางที่เป็นกลางคืนหรือว่าฝนตกสายไฟตัดหมอกตัวนี้ก็ช่วยได้นะครับผม เดี๋ยวผมพาไปดูดีกว่านะครับตรงฝากระโปรงจะเป็นยังไงนะครับสำหรับฝากระโปรงนะครับสติกเกอร์ตัวนี้ถ้าติดมาจากโรงงานนะครับจะมีเฉพาะรุ่นตัว X Series เท่านั้น นะครับ รุ่นตัว S ตัว LDA ตัวอะไรจะไม่มีนะครับแต่ถ้าเป็นรุ่น X Series จะมีมาให้นะครับสัญลักษณ์สังเกตมองนะครับว่าสติกเกอร์จะ เป็นเอกลักษณ์คือจะเป็น พาดไปจนถึงฝากระโปรงด้านหลังแต่หลังคาจะไม่มีนะครับผมเห็นไหมครับบนหลังคาจะไม่มีเนาะแต่จะมีแค่ฝากระโปรงกับ ฝาท้ายนะครับ แต่ลายเดี๋ยวมาดูลายนะครับลายก็จะเป็นลักษณะเหมือนดูไกลเห็นไหมครับจะเป็นรูปสัญลักษณ์ตัว X นะครับก็คือเป็นความโดดเด่นของ X Series นั่นเองนะครับแล้วก็มาดูลายนะครับลายลึกๆก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆตะข่ายรังผึ้งนะครับตัดด้วยเส้นนะครับ ลายเหมือนดิจิตอลขีดตรงไปตรงมาเป็นเอกลักษณ์ X Series นะครับแต่ละปีนะครับสติกเกอร์ตัวนี้จะลายไม่เหมือนกันนะครับผม นะครับเดี๋ยวผมพาดูต่อเลยนะครับต่อไปตรงถึง ที่ปัดน้ำฝนนะครับที่ปัดน้ำฝนสำหรับรุ่น X Series ตัวนี้ก็เกรดเทียบเท่ากับตัว LDA ตัวเตี้ยนะครับที่ปัดน้ำฝนก็ยังเป็นเขาเรียกว่า แบบธรรมดาอยู่นะครับแบบธรรมดาคือ ไม่ที่ฉีดยังอยู่ฉีดน้ำปัดน้ำฝนยังอยู่ตรงนี้อยู่เลยนะครับถ้าเป็นรุ่นของเกรดตัว Z ขึ้นไปนะครับที่ฉีดจะอยู่ตรงนี้ที่การปัดน้ำฝนนะครับ แต่ LDA กับตัว Z ก็แตกต่างกันตรงนี้นะครับแต่ถ้าเป็น X Series ตัวเตี้ย Speed เนี่ยครับ มันจะเปรียบเทียบเท่ากับรุ่นของ LDA นะครับแล้วก็มาดูที่ เสาสัญญาณนะครับขึ้นด้านบนนะครับรับสัญญาณก็มีมาให้เรียบร้อยนะครับเพื่อความชัดเจน นะครับเดี๋ยวผมพามาดูตรง ส่วนของ ล้อแม็กดีกว่านะครับล้อแม็กนะครับด้านหน้าเนี่ยผมก็บอกเลยนะครับว่า เขา ทำการโหลดลงนะครับ ก็คือโหลดจัดทรงด้านหน้าเนี่ยกดลงมา2นิ้วนะครับแล้วก็ด้านหลังเนี่ยครับเนาะกดลงมา4นิ้วพร้อมดัดแหนบนะครับ เดี๋ยวมาดูสเปคล้อหน้าดีกว่านะครับก็คือ ล้อหน้าเนี่ยก็จะเป็นส่วนของขอบล้อความกว้างเนี่ยจะเป็นอยู่ที่9ครึ่งนะครับ9ครึ่งนะครับ แม็กก็จะเป็นขอบ18นะครับ ลายก็จะเป็นส่วนของลายเวลนะครับ N5 นะครับสวยๆเห็นไหมครับขอบนี่แบบ เนียนเลยนะครับ N5 นะครับ milling ก้านนะครับเป็นสี two-tone ดำ แล้วก็ milling เอานะครับ แล้วก็ส่วนของข้อปั๊มนะครับใส่เป็น สีแดงนะครับผมแล้วก็ ในรุ่นของ N5 นี้จะมี ส่วนของปิด ดุมมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ใส่น็อต5รูนะครับอย่างที่ผมแจ้งนะครับคันนี้นะครับแม็กนะครับจะใส่เป็น6ออก5นะครับซึ่งตัวนี้เขาจะใส่ spacer ด้านใน นะครับใส่ spacer เห็นไหมครับเนี่ยครับ spacer ตัวนี้รองออกมานะครับ เพื่อ ให้มันยื่นนะครับล้อยื่นออกมานะครับก็ล้อหน้าเนี่ยสเปคก็จะอยู่ที่9ครึ่งนะครับ น็อตจะเป็น5รูเพราะเดิมๆของอีซูซุจะเป็น6รูนะครับอันนี้ใส่6ออก5นะครับให้มันยื่นออกมานะครับ ตามสไตล์ของลูกค้านะครับก็ยางก็เป็นยาง245นะครับล้อหน้า45นะครับแล้วก็ขอบ18นะครับลายยางก็ประมาณ นี้เลยก็จะล้นออกมาประมาณ2นิ้วนะครับ ประมาณนี้นะครับเนาะ เดี๋ยวมาดูด้านแก้มนะครับด้านแก้มก็มีสัญลักษณ์ของอีซูซุ เรียบร้อยแล้วแหละเนี่ยครับ เป็นเอกลักษณ์ครับโดดเด่นครับสำหรับรุ่นอีซูซุนะครับก็ จะมีเฉพาะรุ่น Isuzu X Series นะครับจะมีลายตรงแก้มตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ โดดเด่นเห็นแต่ไกลนะครับกลางคืนเนี่ยก็ชัดแจ๋วเลยนะครับแล้วก็มาดูส่วนของสเกิร์ตนะครับ ด้านข้างตรงนี้นะครับช่วงตรงขอบประตูนะครับก็ไม่ได้มีอะไรนะครับไม่ได้มีลายอะไรมากมาย ก็เป็นพื้นๆไปเลยครับเป็นใส่สเกิร์ตให้มันวิ่งตรงมาจากข้างหน้าตรงนี้นะครับยาว ไปถึงด้านหลังนะครับสวยๆนะครับส่วนของกระจกนะครับกระจกก็จะเป็น สีเดียวกับตัวรถนะครับแต่ไม่ได้เป็นเต็มบานนะครับแต่ทำไมครับถ้าเป็นตัว S เห็นไหมครับนี่ จะเป็นชิ้นเดียวนะครับสีเดียวกับตัวรถเหมือนกันนะครับแต่ ถ้าเป็นส่วนของ X Series นะครับก็จะเป็น2ชิ้นแบบนี้นะครับก็จะแยกเป็นครึ่งหนึ่งสีเดียวกับตัวรถนะครับอีกตัวนึงอีกครึ่งหนึ่งก็จะเป็นสีดำ คล้ายๆกับเป็น two-tone นะครับผมแล้วก็ส่วนของ มือเปิดประตูนะครับก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับถ้ารถเป็นสีขาวก็สีขาวรถเป็นสีบรอนเงินก็เป็นสีบรอนเงินนะครับขอบประตูขอบเนี่ยครับก็จะเป็นสีดำนะครับตัดด้วยริ้วตรงนี้นะครับถ้าเป็นรุ่น LDA ขึ้นไปก็จะมีริ้วตัดตรงนี้เป็นสีดำให้นะครับแต่ถ้าเป็นตัว S นะครับเห็นไหมครับจะยังไม่มีริ้วสีดำตัดให้ นะครับผม นะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวพามาดูด้านหลังนะครับแม็กด้านหลังนะครับก็คือ ด้านหลังเนี่ยก็จะกดหลังลง4นิ้วนะครับดัดแหนบเพิ่มขึ้นนะครับเพราะว่าปกติก็จะใส่แค่กล่องโหลดถ้าโหลด3มันจะไม่ต้องดัดแหนบนะครับผม อันนี้ก็ใส่ spacer เรียบร้อยนะครับ6ออก5นะครับแม็กเหมือนกัน N5 นะครับแต่ล้อหลังก็จะเป็นส่วนของ แม็กเนี่ยน่าจะกว้างประมาณ10ครึ่งนะครับ ขนาดของยางหลังก็เป็น275นะครับ40 R18 นะครับแม็กลายเดียวกัน N5 นะครับ6ออก5นะครับถ้าเป็น N5 ก็อย่างที่แจ้งว่าจะแถมครอบดุมมาเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็กด หลังลง4นิ้วเนาะเดี๋ยวผมพาดูมันล้นเยอะไหมนะครับ ก็ล้น ประมาณนี้เลยนะครับเยอะเลย2นิ้วนะครับผม โอเคครับคลิปอาจจะไม่ค่อยต่อกันเมื่อไหร่เมื่อกี้ลูกค้าเข้ามาจองครับผมก็เลยโอ้พักการถ่ายคลิปไปสักแป๊บหนึ่งนะครับก็ขอบคุณลูกค้าที่มาจองนะครับก็วันนี้นะครับ ก็รับจองไป1คันละนะครับสำหรับลูกค้าคนไหนที่สนใจอยากเข้ามาจองผมก็รับจองเรื่อยๆครับจองได้ทั้งวันทั้งคืนครับทักมาได้หมดนะครับครับก็มาดูส่วนของท้ายเมื่อกี้มาจากล้อแล้วนะครับมาดูส่วนของไฟท้ายนะครับอย่างเพราะว่ามันจะเป็นเฉด โทนสีดำนะครับก็ไฟท้ายก็เป็นรุ่นส่วนของเหมือนกับตัวยกสูงตัวเตี้ยถ้าเป็นไม่ใช่เกรดตัว S ไฟท้ายจะเป็นสีแบบนี้นะครับถ้าเป็นตัว S ไฟท้ายจะเป็นสีแดงแบบนู้นนะครับผมนะเดี๋ยวก็มาดูนะครับว่า ไฟท้ายด้านหลังเนี่ย มันมีอะไรบ้างนะครับก็คือมันจะมีอยู่3อย่างคือเห็นไหมครับไอ้ที่ไฟกระพริบตรงนี้มันจะเป็นส่วนของไฟเลี้ยวนะครับผมแล้วก็ขอบแดงๆ2อันตรงนี้นะครับซึ่งจะเป็นส่วนของไฟเบรกนะครับเวลาติดเราเบรกปั๊บมันก็จะเป็นสี่เหลี่ยมตรงนี้2อัน2วงนะครับติดพร้อมกันนะครับ แล้วด้านล่างตรงนี้นะครับก็จะเป็นส่วนของไฟถอยนะครับเวลาที่เราเข้า เกียร์ถอยหลังนะครับ มันก็จะสว่างขึ้นมานะครับผมอันนี้ก็จะเป็นตัวสะท้อนนะครับสวยๆนะครับไฟเลี้ยวนะครับไฟเบรกมีพร้อมนะครับตรงนี้ก็จะนูนๆออกมานิดหนึ่งนะครับ เว้าเข้ามากับด้านเนี้ยเพราะว่าปกติอันเดิมมันจะอยู่ตรงแค่ตรงนี้เนาะนะครับแต่เนี้ยมันกินเข้ามาเพราะว่ามันจะให้ สว่างมาจนถึงเวลาที่ไฟมันให้มันเห็นในมุมด้านซ้ายตรงนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูส่วนของ ความแตกต่างทั้งด้านหลังจากรถปกติกับ X Series นะครับก็คือนะครับถ้าเป็นตัวส่วนของ X Series นะครับ Isuzu ตรงนี้จะเป็นสีแดงนะครับแต่ถ้าเป็นตัวธรรมดาจะเป็นชุบโครเมียมนะครับผมแล้วก็อย่างที่ผมแจ้งนะครับว่า สติกเกอร์จะพาดมาถึงด้านหลังฝาท้ายกระบะหลังนะครับก็จะเป็นการแบบนี้นะครับลายก็จะเป็นแบบสีเป็น two-tone นะครับแดงบรอนซ์นะครับแบบนี้ตัดขาวสีตัวรถนะครับ ลายก็เหมือนกันนะครับเป็นสัญลักษณ์ X Series มาเลยเห็นไหมครับแต่ก็จะเว้นช่วง ของ มือเปิดไว้นะครับมือเปิดตัวนี้กระบะท้ายก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมกับกล้องมองหลังที่ชัดเจนและก็สว่างถนอมสายตาสวยๆนะครับผมแล้วก็ท้ายนะครับในด้านขวานี้ก็จะเป็นส่วนของ X Series สัญลักษณ์ X Series นะครับเขียนว่า X Series นะครับ <coughs> ขอโทษครับ นะครับสวยๆนะครับแล้วก็มาดูส่วนของสเกิร์ตด้านล่างกันชนท้ายนะครับก็จะเป็นสีดำ piano black นะครับตัดด้วยสีขาวขึ้นมาเป็นหยักๆของ สีเดียวตัวรถนะครับตรงนี้ก็จะเป็น piano black ยาวมาถึงด้านนี้นะครับก็จะเป็นตะข่ายคล้ายๆกับตัวรังผึ้งนะครับตัดด้วยด้านล่างเป็นของ ลาย Kevlar นะครับตัดด้วยลิ้นแดงสวยๆหล่อๆนะครับยาวมาเลย นะครับด้านนี้นะครับ สวยนะครับอันนี้ยังไม่ได้ใส่กระบะ liner ยังไม่แน่ใจเลยนะครับว่าลูกค้าเขาจะใส่หรือเปล่านะครับถ้าทรงซิ่งตรงนี้ก็ไม่ได้ใส่นะครับแล้วก็มาดูส่วนของใบเบรกดวงที่3มีมาให้เรียบร้อยสำหรับรุ่น LDA นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูในรถนะครับผม นะครับ โอเค ครับผม นะครับภายในนะครับเดี๋ยวผมให้ดูภายในนะครับก็ ตัวนี้นะครับก็จะเป็น เดี๋ยวผมเอาถุงออกก่อนให้เห็นชัดๆนะครับ เริ่มจากแผงประตูเลยดีกว่านะครับแผงประตูนะครับด้านส่วนของ นวมที่พักแขนตรงนี้นะครับจะเป็นส่วนของผ้ากำมะหยี่นะครับสีดำนะครับสีดำนะครับเหมือนกับเกรด LDA เตี้ยทั่วไปนะครับแต่จะแตกต่างตรงแผงประตูด้านข้างเนี่ยจะแตกต่างตรงนี้นะครับถ้าเป็นสี LDA ธรรมดาตัวเตี้ยจะคนละสีนะจะเป็นสีบอลนะครับ สีบอลแล้วก็แบบสีเทาๆเนาะแต่ถ้าเป็น X Series อย่างที่แจ้งว่ามันต้องเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะครับนั่นก็คือมันจะเป็นสีดำตัดสีแดงนะครับดำจะเป็นดำ piano black นะครับตัดสีแดงหล่อๆแจ่มๆแม้ว่าตรงนี้นะครับเครสกรอบตรงนี้ก็ต้องเป็นสีดำนะครับเดี๋ยวไปดูภายในเบาะนะครับเบาะภายในก็สวยงามหรูหรานะครับ มีระดับนะครับสไตล์แบบเบาะสปอร์ตเลยนะครับออกทรงสปอร์ตเลยแหละนะครับเนาะแต่ภายในเนี่ยรวมๆน่ะมันจะเป็นดำหมดเลยนะครับสังเกตดู ห้องโดยสารจะมืดแบบหรูหรามากเลยแบบ ดำเข้มนะครับสวยนะครับเพราะว่า ถ้าเป็นเกรด LDA หรือเกรดอื่นทั่วไปนะครับหลังคาผนังด้านบนนะครับมันจะเป็นสีบรอนซ์หรือว่าเขาเรียกอะไรสีเทานะครับแต่ถ้าเป็นรุ่น X Series นะครับผนังจะเป็นสีดำนะครับบุด้วยสีดำด้านบนทำให้ห้องโดยสารนะมันดูสวยงามแล้วหรูหราขึ้นมานะครับเข้ากับเบาะทรงหรูหราสปอร์ตมากเลยนะครับก็คือเบาะเนี่ยครับสัญลักษณ์มันก็จะเป็นแบบ two-tone อยู่แล้วนะในรุ่นของ X Series นะครับก็จะเป็นแดงกับดำเบาะ two-tone อยู่แล้วนะครับผม ก็คือถ้าเป็นพวกตรงเนี้ยนะครับผนังเบาะด้านหลังเนี่ยที่พิงเนี่ยครับน้องก็จะเป็นคล้ายๆตะข่ายเหมือนรังผึ้งเลยนะครับดีไซน์ออกมานะครับแล้วก็ขอบเบาะสไตล์หรูหราสปอร์ตก็จะเป็นตัด two-tone แดงดำนะครับแล้วก็มาดูด้านหลังนะครับสำหรับรุ่น X Series Speed ตัวเตี้ยนะครับยังไม่มีแอร์ด้านหลังนะครับเนาะเดี๋ยวแจ้งไว้เลยนะครับแต่จะมีที่วางโทรศัพท์แล้วก็ส่วนของวางกระเป๋าตังวางของได้วางได้หมดนะครับวางไม่ใช่ว่าผมบอกวางโทรศัพท์ก็จะวางเฉพาะโทรศัพท์เนาะวางได้หมดเลยนะครับแล้วก็จะมีส่วนของ USB นะครับเห็นไหมครับปล่อยไฟ 2.1 มาเลยนะครับสวยๆนะครับตรงนี้นะครับหล่อๆเราพาไปดูด้านหน้าดีกว่านะครับ ห้องโดยสารด้านหน้า นี่เดี๋ยวผมไล่จากแผงประตูให้ดูเลยนะครับก็คือตัวนี้นะครับแผงประตูก็อย่างที่ผมแจ้งว่ามันจะเป็น two-tone two-tone ยังไงก็คือสีปกติถ้ารุ่นอื่นเนี่ยเป็นสีบรอนซ์สีเงินนะครับตัวนี้จะเป็น two-tone ก็คือจะเป็นแดง piano โทษครับจะเป็นดำ piano black นะครับแล้วตัดด้วยสีแดงจะเป็น two-tone แล้วนะครับพักแขนก็ยังเป็น LDA นะครับอันนี้กระจกด้านขวาด้านคนขับจะขึ้นลงออโต้นะครับผมมีระบบปลดล็อกแต่ยังไม่มี ระบบพับกระจกมองข้างตัวนี้นะครับตรงนี้ยังไม่มีแต่สามารถปรับได้ไฟฟ้านะครับเดี๋ยวดูผมดูให้ดูหน้าจอนะครับความพิเศษของรุ่น X Series นะครับ นี่สตาร์ทเครื่องนะครับ โอ้โหหน้าจอไม่ดี นี่พิเศษเฉพาะรุ่นนะครับถามว่าลูกค้าบางคนถามว่าแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าหน้าจอตัวเนี้ยมันเป็นรุ่นของ X Series หรือเป็นของเกรด LDA หรือว่าเป็นเกรดรุ่นอื่นนะครับ ถ้าเป็น X Series นะครับเดี๋ยวผมชี้ให้ดูเลยนี่เห็นไหมครับนี่ โฟกัสไหมนะครับตรงคำว่าเลขกิโลเลขรอบนะครับเห็นไหมครับเลขวัดรอบเครื่องนะครับ มันจะมีคำว่า X อยู่แล้วก็จะเป็นเส้นสีแดงเนี่ยคือรุ่นของ X Series จะมีเอกลักษณ์เฉพาะถ้าเป็นรุ่น LDA ธรรมดาจะไม่มีเลยรุ่นตัวนี้นะครับผม หน้าจอ MID ก็สวยๆประมาณนี้นะครับแล้วก็มาดูส่วนของที่ ก่อนที่จะ ขึ้นไปส่วนของ เขาเรียกว่า คอนโซลด้านหน้านะครับ ถ้าเป็นรุ่นนี้คอนโซลยังเป็น พลาสติกนะครับ ยังไม่ได้หุ้มหนังนะครับ ตัวระหว่างกั้นคอนโซลกับช่องแอร์นะครับ เห็นไหมครับ ก็จะเป็นสี two-tone แดงไล่มาเป็นสีดำอย่างเงี้ยครับเนาะ ขอบตรงเนี้ยช่องแอร์นะครับ ก็จะเป็นสีดำ piano black นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีที่กดสำหรับวางแก้วหรือขวดน้ำนะครับผม แล้วนะครับไฟหน้าสามารถปรับสูงต่ำได้ถึง 4 ระดับเนี่ยครับความสุดยอดของ อีซูซุนะครับ พวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยก็ยังเป็นพวงมาลัยแบบว่า ตัวนี้ก็เป็น power หมดแล้วนะครับ แต่ยังไม่ได้หุ้มหนังนะ แล้วก็ด้านซ้ายจะมีปุ่ม option พวกควบคุม control เกี่ยวกับหน้าจอตัวนี้นะครับ ก็คือจะเป็นการเชื่อมต่อบลูทูธแล้วการใช้เพิ่มเสียงลดเสียงต่างๆนะครับ รับโทรศัพท์ได้นะครับสำหรับรุ่น LDA จะมีมาให้แล้วนะครับ แล้วพวงมาลัยตรงนี้มีความพิเศษคือสามารถเวลาที่เราเกิดอุบัติเหตุเนี่ยมันสามารถยุบตัวให้เราได้ด้วยนะครับ เพื่อลดแรงกระแทกทำให้เราปลอดภัยยิ่งขึ้นนะครับ พวงมาลัยสามารถปรับยกขึ้นยกลงได้ ดึงเข้าดึงออกได้ นี่คือความพิเศษของ อีซูซุนะครับผมมาดูส่วนของหน้าจอเนี่ยโอ้โห ชัดแจ๋วเดี๋ยวผมลองดูกล้องมองหลัง นี่เป็นไงนี่ ชัดแจ๋วไหมบอกเลย กลางวันกลางคืนชัดแจ๋ว นะครับ ก็คือมีเส้นบอกระยะให้ว่าสีเขียวคือปลอดภัยอยู่ไกลอยู่นะครับ แล้วก็มาเป็นสีแดงนะครับเห็นไหมแม่บ้านเดินผ่านชัดแจ๋วเลยเห็นเป็นคนนะครับ สีแดงเนี่ยก็คืออันตรายอยู่ใกล้สิ่งของแล้วนะครับ อันนี้ก็ ผมบอกว่ามันมีประโยชน์มากนะครับสำหรับกล้องมองหลังนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นส่วนของแอร์นะครับ ปรับ manual นะครับ ปรับความเย็นนะครับ มีที่ชาร์จแบตเป็น USB นะครับ แล้วก็ด้านนี้นะครับ ส่วนของกั้นระหว่างคอนโซลหน้านะครับ ก็จะเป็นส่วนของสัญลักษณ์เป็น X Series เห็นไหมครับ นี่เป็น X Series ไล่สีแดงมาเป็นเฉดสีดำตรงนี้ โอ้โห โคตรเฟี้ยวนะครับ เป็นเอกลักษณ์ของ X Series เลยนะครับ ตรงนี้ก็มีที่เก็บของ นะครับ อันนี้ก็เปิดปิดไฟฉุกเฉินนะครับ กระจกนะครับ สามารถปรับได้นะครับ เมื่อเวลารถข้างหลังเขาเปิดไฟสูงแล้วส่องเข้ามาเข้าตาเราเราก็สามารถกดปรับได้ เห็นไหมครับ นี่นะครับ ด้านบนก็มีที่ใส่ของ นะครับ ไฟส่องแผนที่ นี่ใช้งานได้หมดนะครับ ก็ประมาณนี้อ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปสรุปคร่าวๆกันดีกว่าว่ารถ X Series มันเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมไปสรุปให้ดูนะครับผม สรุปให้ดูก่อน อ่ะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับในรุ่นส่วนของ X Series นะครับ X Series ก็จะเป็นตัวเตี้ยนะครับ ซึ่งตัวนี้ถือว่าแต่งมาแบบ เต็มนะครับ ในรุ่นการจัดทรงเนี่ย ถ้าเป็นการจัดทรงก็ว่าเต็มนะครับเนาะโหลดหน้า 2 หลัง 4 นะครับแม็ก6รู6ออก5นะครับ สวยๆหล่อๆนะครับ จัดทรงมาเลย X Series นะครับ ก็ ใครชอบก็นะครับราคาเงินสดอยู่ที่ 824,000 บาทนะครับเริ่มต้นมีสเต็ปดาวหลายแบบครับไม่ว่าจะเป็นดาว 49,000 นะครับส่ง 11,000 กว่าๆนะครับก็ได้ครับสำหรับนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ให้เซลล์ตุ้ยด้วยนะครับหนึ่งอ่ะอยากฝากเลยฝากกดติดตามให้เซลล์ตุ้ยนะครับ กดกระดิ่งนะครับแจ้งเตือนกดติดตาม ให้เซลล์ตุ้ยหน่อยเพราะว่าคลิปเซลล์ตุ้ยจะได้มีคนดูเยอะๆนะครับฝากอยากให้ลูกค้าทุกคนกดติดตามให้เซลล์ตุ้ยด้วยเนาะนะครับแล้วก็เพจนะครับของผมก็จะเป็นเพจเซลล์ตุ้ย 100% นะครับคิงยนต์สาขาพิมายนะครับเดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้ที่หน้าจอนะครับเพื่อลูกค้าคนไหนจะติดตามนะครับแล้วก็ดูนะครับ เบอร์โทรนะครับ094นะครับ536 3330นะครับสำหรับลูกค้าที่จะโทรมาสอบถามได้หมดทุกอย่างนะครับเกี่ยวกับรถอีซูซุนะครับผมถ้าไหนผมตอบได้ผมตอบให้แน่นอนครับผมสำหรับวันนี้ก็ฝากขอบคุณลูกค้าพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับสวัสดีครับ